แพทมาชวนทำมินิคุกกี้ช็อกโกแลตชิพบราวน์บัตเตอร์นะคะ ส่วนนี้เนี่ยหอมอร่อยกรอบมากๆ กรอบยังไงไปลองฟังเสียงกันดูเลยค่ะ สูตรนี้นะคะบอกได้เลยว่าหอมอร่อยแถมยังทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย เริ่มจากการทำบราวน์บัตเตอร์นะคะ ใช้เป็นเนยจืดนำมาใส่ในหม้อก้นหนาๆ จากนั้นเนี่ยเราตั้งไฟอ่อนๆหมั่นคนเรื่อยๆนะคะ จนด้านล่างเนี่ยเขาเริ่มมีสีน้ำตาลอ่อนๆเป็นตะกอน เราปิดเตาแก๊สนะคะ แล้วหมั่นคนต่อ พอเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาลทองเนี่ยแพทจะเทใส่ภาชนะกันความร้อน แล้วพักเอาไว้จนเขาเริ่มเย็นตัวลงค่ะ พอเนยของเราเนี่ยเย็นตัวลงดีแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงแบบโอทึงลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ เราจะคนผสมให้พอเข้ากันนะ ไม่ต้องเป็นเนื้อเดียวกันก็ได้ จากนั้นเนี่ยแพทจะเติมเป็นไข่ไก่นะคะ อุณหภูมิห้องลงไปเลย ในขั้นตอนนี้นะ เราจะตีไข่กับเนยน้ำตาลให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้เขาเนี่ยเข้ากันนะ จากนั้นเราจึงจะใส่ส่วนผสมส่วนแห้งลงไปค่ะ เพื่อนๆสามารถเติมกลิ่นวานิลาหรือว่าวานิลาสกัดเข้มข้นลงไปได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ จากนั้นนะคะ แพทก็จะใส่แป้งเบกกิ้งโซดาเกลือนะคะ ร่อนรวมกัน ทยอยใส่สองครั้งนะคะ โดยใช้ไม้พายนะคะ สับตัวแป้งให้เข้ากับเนยค่ะ ในส่วนของช็อกโกแลตที่แพทใช้นะคะ จะใช้เป็นช็อกโกแลตสับนะคะ แล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตชิพนะ เราจะใส่พร้อมกับแป้งที่เราร่อนลงไปส่วนที่สอง แล้วก็ใช้สันไม้พายนะคะ สับให้เขาเนี่ยไม่เห็นฝุ่นแป้งนะคะ มันปาดอ่าง ในขั้นตอนที่เราใส่แป้งลงไปแล้วเราจะไม่ผสมนานนะ เดี๋ยวคุกกี้ของเราเนี่ยจะออกมาเหนียวได้ค่ะ พอเขาเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีฝุ่นแป้งที่โถแล้วเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้เลย วิธีการขึ้นรูปนะคะ แพทจะสอนทำสองแบบก็คือแบบที่เราเนี่ยนำมาทำเป็นแท่งนะคะ เราจะต้องนำโดเนี่ยไปแช่เย็นให้เขาเริ่มเย็นตัวแข็งตัวขึ้นนิดนึงนะหลังผสม จากนั้นเนี่ยเรานำมาทำเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ปูกระดาษไขเอาไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆ โรลแบบนี้ค่ะม้วนนะ แล้วก็คลึงให้เขาค่อนข้างเท่ากันทุกส่วน เวลาตัดออกมานะคะ จะเป็นขนาดเท่ากัน ก็แรปนะคะ แล้วนำไปเข้าตู้เย็นจนเขาแข็งตัวเลยนะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ นำออกมาเนี่ย เราจะรอให้เขาคลายเย็นประมาณ ห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตัดนะ ใช้มีดนะคะ ตัดอาจจะโดนตรงที่เป็นช็อกโกแลตเนี่ย เขาจะแข็งนิดนึงนะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดรูปร่างอีกนิดนึงได้ค่ะ อันนี้เนี่ยแพทแช่ไม่นานนะคะ เขาก็เลยจะแตกนิดนึง จากนั้นเราจัดทรงนะคะ ให้ได้เป็นกลมๆตามชอบ เก็บเอาไว้ได้นะคะ ก่อนนำมาอบ หรืออีกแบบหนึ่งเนี่ยแพทใช้เป็นช้อนชานะคะ ตักแล้วก็คลึงกลม ใช้เป็นอุ้งมือเนี่ยกดนะคะ เขาจะได้เป็นก้อนๆสวยงามเช่นกันเลย วิธีนี้ก็ง่ายอีกแบบหนึ่งเราไม่ต้องแช่โดก่อนนะคะ สามารถตักแล้วก็มาขึ้นรูปได้เลย ตัวโดคุกกี้เนี่ยเราสามารถเก็บใส่กล่องที่เป็นกล่องแก้วนะคะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซเก็บไว้ได้นานถึง สาม เดือนเลยนะนำคุกกี้นะคะมาเรียงในถาดให้ห่างๆกันพอประมาณนะคะ จากนั้นเนี่ยเราเตรียมเตาอบนะคะ วอร์มเตาอบที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ไฟบนล่าง ใช้เวลาวอร์มประมาณ สามสิบ นาทีนะ นำเข้าเตาอบนะคะ ถ้าคุกกี้ที่ไม่ได้แช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เราสามารถอบเวลาน้อยกว่านะคะ ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นจนกว่าคุกกี้เนี่ยเขาหอมแล้วก็มีสีสวยนะคะ สำหรับคุกกี้ที่เราเนี่ยนำไปเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วนำมาอบ เขาจะค่อนข้างเย็น จะใช้เวลานานกว่าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเรานำมาวางพักบนตะแกรง พอเย็นตัวเนี่ยแพทจะนำไปอบไล่ความชื้น หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส อีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ นำมาพักบนตะแกรงจนเย็นดี แล้วแพ็คใส่ภาชนะนะคะ หรือว่าถุงเพื่อซีลขายนั่นเองค่ะ ก็จะได้คุกกี้กรอบๆเลยนะคะ ไปลองฟังเสียงกันดูอีกรอบนึงเลยค่ะ คุกกี้แบบตัดนะคะ เขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ สีของคุกกี้ที่อบเสร็จแล้วนะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยงามนะ ถือว่าสุกดี และถ้าเป็นคุกกี้ที่เราตักแล้วก็ใช้อุ้งมือกดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนูนๆแบบนี้เลย คุกกี้ที่เราพักบนตะแกรงหลังจากที่อบไล่ความชื้นแล้วเนี่ย เราต้องรีบเก็บนะคะ ทันทีที่เขาเนี่ยเริ่มเย็นตัว ถ้าทิ้งไว้นานนะคะ เขาจะดูดความชื้นในอากาศแล้วก็กลับมานิ่มอีกได้นั่นเอง อร่อยๆแบบนี้อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ